สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันที่ชานเรือนนะครับทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า กองบัญชาการหน่วยบัญชาการพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยครับวันนี้อยู่กับผมออฟฟี่อริยะของด่านครับ
ดิฉันป้าจิ๋มจรูญศรีชินสารนะคะ
ครับช่วงนี้เรามาดูช่องทางการรับชมรับฟังครับมีอะไรบ้างครับ
คือช่องทางแรกคือระบบ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ระบบ เอ เอ็ม หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ Facebook Fanpage สถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า นอกจากนี้ก็ยังสามารถรับชมเราในรูปแบบของทีวีออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ของทางสถานีนะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามและรับชมรับฟังพวกเราได้นะคะ
ครับ ข่าวแรกนะครับวันนี้เรามาดูเกี่ยวกับ เตือนประชาชนนะอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพนะฮะอ้างเป็นตำรวจโทรทวงค่าใบสั่งเนาะ
ค่ะ
พลตำรวจตรีนะครับจิรสันต์แก้วแสงเอกนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผยจากกรณีที่ได้รับแจ้งจากประชาชนว่ามีบุคคลแอบอ้างเป็นตำรวจนะโทรศัพท์ทวงค่าปรับใน ใบสั่งจราจรที่ค้างชำระนะโดยอ้างว่าผู้ที่รับสายเนี่ยกระทำผิด กฎหมายจราจรและให้ชำระค่าปรับโดยการโอนเงินไปยังหมายเลขบัญชีที่กล่าวอ้าง ว่าเป็นของหน่วยงานผู้ออกใบสั่ง นั้นเนี่ยยืนยันว่ากองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยไม่มีไม่มีการปฏิบัติโดยวิธีการโทรไปทวงให้ชำระค่าปรับและโอนเงินเพื่อชำระค่าปรับอย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะ
การชำระค่าปรับใบสั่งจราจรนะสามารถทำได้สามช่องทางคืออะไรครับ
คือช่องทางแรกนะคะ คือทางธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ทุกธนาคารแล้วก็ตู้บุญเติม
นะ ครับ
สอง จุดบริการชำระเงินอื่นๆ อย่างเช่นไปรษณีย์ทุกสาขา แล้วก็จุดบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่มีสัญลักษณ์คำว่า
ครับ
พี ที เอ็ม นะคะ
ครับ
สาม ก็คือสถานีตำรวจทุกสถานี คือผู้ที่ชำระจะต้องนำใบสั่ง ใบใบสั่งจราจรใช่ไหมคะ
จราจร อืม
ซึ่งจะเป็นแบบแถบบาร์โค้ดปรากฏอยู่บริเวณมุมล่างซ้ายใช่ไหมคะเพื่อใช้ยืนยันในการชำระทุกครั้งขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพที่มีพฤติการลักษณะแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็คือในรูปแบบอื่นๆด้วยที่หลอกลวงให้โอนเงินอย่างเด็ดขาดหากพบเห็นหรือมีเบาะแสเกี่ยวกับการกระทำผิดให้แจ้งสายด่วนนะคะ
อืม
คือ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือสถานีตำรวจท้องที่เพื่อดำเนินการทันทีนะคะ
ครับเดี๋ยวนี้มาทุกรูปแบบเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งดวงหนี้ทั้งมีพัสดุตกค้างนี่มาใบสั่งแหละ
ใช่ นี่เกี่ยวกับคณะของตำรวจเนาะ
โอ้โห
โอ้โห
นี่ผมว่าเมื่อเช้าผมดูใน TikTok นะ
ค่ะ
มันจะเคยได้ยินข่าวไหมว่าตำรวจสนเนี้ยโทรมา
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นวิดีโอคอลปากขยับนะ
ค่ะ เหรอคะ
โอ้โหผมจะตกใจเลยโอ้โหขยับได้เนียนมากเลยงับเข้างับออกงับเข้างับออกแต่เป็นคำพูดเลยนะโอ้โหแบบงงมากเดี๋ยวนี้
อืม
มิจฉาชีพเขาพัฒนาไปเรื่อยหาวิธีหลอกคือผมก็ไม่เข้าใจพวกนี้เหมือนกันว่าทำไมไม่ทำงานแบบสุจริตแล้วเราต้องมาหากินเงินอะไรกับพวกนี้ด้วยเนาะ
เก่ง ค่ะ ค่ะ
เราฝากด้วยนะครับก็อย่าหลงเชื่อเนาะยังไงก็เนี่ยถ้าเรามีใบสั่งหรือก็ทำผิดเข้าไปที่สนเลย
ค่ะ
เขาตรวจเช็คทะเบียนรถเราได้อยู่แล้วนะ
เนี่ยป้าจิ๋มโดนบ่อยช่วงเนี้ยโดนแทบจะทุกวันเลย
เอาเหรอ
ใช่
เดี๋ยว
ทางธนาคารมั่งอะไรให้เรากรอกเงินเนี่ยก็เอามีข้อมูลให้เราทำประกงประกัน
ผม ผมรอเขาเขาโทรมาอยู่เนี่ย
นะเหรอคะ
ผมเหงา <laughs> อย่าคุยกับเขา คือเดี๋ยวนี้เขารู้ทันหมดแล้วแค่ตุกติกนิดหน่อยเขาก็วางสายเลย
ใช่ค่ะ ของป้าจิ๋มเขาก็วางเลยพอเรารู้
คือ แค่แค่แค่น้ำเสียงเราเปลี่ยนเนี่ยเหมือนเขาเรารู้ว่าแล้วน้ำเสียงเราจับได้แล้วเนี่ยเขาก็จะวางสายเราทิ้งเลยคือเขาจะไม่เสียเวลาคุยกับเราแล้วเหมือนไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาจะไม่ไม่ออกมาด่าออกมาพูดเยอะมาด่านู่นนี่นั่นแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เขาเหมือนเราจับทางเขาเสียเวลาไปเหมือนว่าเขาไปหลอกคนอื่นดีกว่า
ค่ะ
แต่นี้ไม่ทันแล้วโลกโซเชียลมันเร็วเนาะ
ค่ะ
ครับเราพักกันสักครู่นึงครับ